สวัสดีครับ อยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เข้ามานะครับ เบื้องต้นมีอาการเสียงที่เครื่องดังนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถนะครับ ล้อหลังหมุนอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการตรวจเช็คนะครับ หลังจากที่เรารื้อและตรวจเช็คนะครับหนึ่งนะครับสาเหตุแรกนะครับกิ๊บหลังเต่าครับกับหลังเต่านะครับ เข้าไม่สนิทนะครับ ในจุดนี้ก็จะทำให้รถมีอาการสั่นของชุดข้างได้นะครับ สิ่งที่สองนะครับก็คือสปริงครับไม่ใช่ของเดิมนะ แล้วก็สายพานนะครับ ไม่ใช่สายพานแท้ แล้วก็ชุดข้างสกปรกนะครับ เราก็ทำการ ล้างชุดข้างให้ใหม่นะครับ แล้วก็ อาจจะระบีนะครับ แล้วก็แก้ไขตรงชุดชามหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นหลังเต่าแท้สตาร์ทแล้วก็ล้อนิ่งๆเลยนะครับ ก็ดีกว่าตอนแรกนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่เครื่องดังนะครับ คันนี้ก็ รถแสนโลแล้วมีอาการ ข้อเหวี่ยงนะครับ ก้านดังนะครับ เราก็แจ้งลูกค้าไว้แล้วนะครับ